ละครอย่างฮัตซัมนะทุกคนนะตัวละครอย่างฮัตซัมเนี่ย passive ของเขาง่ายๆก็คือถ้าใช้ skill แล้วก็มันจะการโจมตีครั้งต่อไปจะพิเศษนิดนึงส่วน skill เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปข้างในแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้ครับ ทุกคนต้องสำหรับคนเล่นฮัตซัมต้องระวังนิดนึงตอนเลเวล 5 นะครับคุณจะเป็นร่างแดงหรือร่างเขียวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณอัพ skill ไหนถ้าคุณเล่น Dual Wing Beat จะเป็นร่างเขียวนะครับส่วนถ้าคุณเล่นเป็น สาย Bullet Punch จะเป็นร่างแดงครับ skill ไม่ยากครับ Dual Wing Beat ก็จ่าย1ทีจ่าย2ทีแค่นี้ครับไม่มีอะไรพิเศษส่วน skill Double Hit เนี่ยจะเป็น skill ที่จะ mark ศัตรูกระโดดไปเกาะหัวเรา mark ศัตรูซึ่งหลังจากที่เรา mark ศัตรูแล้วเราน็อกศัตรูตัวนั้นได้หรือว่าเพื่อนน็อกได้ทุก skill ของเราจะ reset cooldown ครับอันดับแรกเราเกาะหัวก่อนแล้วต่อด้วย Dual Wing Beat นี่ไง สังเกตเขาจะมี mark บนหัวครับ เคเห็นไหม หลังจากที่เราน็อกได้ปั๊บ skill Dual Wing Beat มันรี cooldown ทันทีเลยครับ อยู่ใน move เนี่ยจะเป็นการพุ่งแล้วแยกร่างครับปั๊บแบบนี้แล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันจะ เอาทุกร่างมารวมกันที่ร่างแรกจังหวะตรงปลายทางครับประเด็นคือมันจะมี damage เล็กน้อยด้วยครับหลังจากที่ทำการพุ่งเสร็จนะ ulti อีกรอบนึง ปึ๊บแล้วก็นี่ทุกคนดูร่างแยกนะมันจะลอยตาม แล้วก็ร่างแยกแต่ละร่างมันจะดูดเลือดด้วยครับแค่นั้นครับสำหรับฮัตซัมสายเขียว อ่ะพออัพ Bullet Punch คุณจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างแดงเลยทุกคนดูเห็นไหม ในปกติถ้าเราไม่อัพมันจะไม่เป็นร่างแดงนะ Bullet Punch ไม่ยากครับก็คือ skill ของมันอาจจะชกรัวๆแล้วถ้าคุณชกครบจำนวนฮิตมันจะชาร์จพลังขึ้นเต่าดูนะครับเห็นไหมปั๊บปั๊บเอายังลืมขออภัยมันต้องใช้ combo คู่กับ skill Sword Dance ครับอันนี้คือ skill Sword Dance ที่ผมบอกนะ Sword Dance หลังจากกดแล้วมันจะนับ stack ครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณโจมตีปกติหรือใช้ skill Bullet Punch ช่วยโจมตีให้จำนวนฮิตมันเท่ากับที่มันต้องการได้ปั๊บมันจะปล่อยพลังขึ้นเต่าดูนะครับปั๊บ นะ แล้วก็พอครบปั๊บ นี่ประมาณนี้ครับส่วน Bullet Punch เนี่ย มันเป็น skill มันจะชกเยอะขึ้นเรื่อยๆครับครั้งแรกชก3ฮิต4ฮิตแล้วครั้งสุดท้ายจะเป็น5ฮิตหรือไงเดี๋ยวผมขอนับแป๊บนึงนะต้องรักษา stack ของ Bullet Punch ให้ดีๆครับเห็นไหม Bullet Punch 1ทีตีธรรมดาก็สามารถที่จะแบบลำได้แล้วคือปล่อยพลังขึ้นเต่าได้แล้วอะ damage ถ้าสู้กับบานะก็ ตีไป ปั๊บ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 ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูตอนมันเข้าเซิร์ฟจริงอีกทีนึงว่าจะประมาณไหนครับ แล้วก็ฮัตซัมอยู่ใน move ของเขาจะต่างจากปกตินิดนึงครับก็คือเวลาที่เขาแยกร่างแยกของเขาอ่ะ อ๋อมันต้องมีศัตรูก่อนร่างแยกของเขาอ่ะจะเหมือนเป็นกับระเบิดครับซึ่งถ้าศัตรูวิ่งไปโดนกับระเบิดหรือร่างแยกอ่ะจะติดจะโดน damage แล้วก็ติด slow นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมใช้ไก่นี่ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยใช้ได้นี่ฮะ มันจะเป็นร่างแยกแบบนี้ครับแล้วกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น skill พุ่ง แบบนี้ครับอันนี้คืออยู่ใน move ของฮัตซัมร่างแดงนะครับต่างจากร่างเขียวเล็กน้อยครับต่อที่ยามิรามิครับ ยามิรามิก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฮาผมพูดเลยฮามาก เป็นตัวที่แบบ skill แม่งดีไปไหนไม่รู้ จริงๆจริงๆอันนี้ผมพูดเลย skill คือมันโอเคนะมันโอเคเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นเวล3ก่อน skill Thief กับAstonish นี้คือไม่มีอะไรครับ ก็แค่พุ่งตีกับตีแล้วก็มี slow นิดหน่อยแค่นั้นครับ ส่วนพอขึ้นเลเวล4ปั๊บเราจะไม่เป็นสาย knock off ก่อนละกัน knock off กับFiend Attack นะครับ แล้วก็อยู่ใน move ของเขาผมยังไม่รู้ชื่อขี้เกียจKnock off ง่ายๆครับฟาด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 จบมี stun แค่นั้นเองครับ ส่วน Fiend Attack อันนี้คือการวาง Aeos Energy หลอกครับ ถ้าอีกฝ่ายวิ่งมาเก็บจะโดน damage แล้วก็ติด slow ครับ นะแค่นั้นครับ เปรียบ <laughs> มันไม่ได้แรงอะไรเลยครับ แต่ความเก่งของมันอยู่ที่ skill Knock Off นี่แหละทุกคน คือ Knock Off อ่ะมันจะขโมย Aeos Energy ด้วยครับ ทุกคนสังเกตไหม Aeos Energy ของเขาจะหล่นครับ โคตรดี Steal คือแต้ม ใช่ใช่ใช่มัน skill Thief skill Thief กับ Knock Off จะเหมือนกันตรงคือมันเป็นการขโมยแต้มครับ แต่ว่าหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากพิเศษ แต่ว่ามันก็น่าสนใจนะถือว่า skill Thief ก็ถือว่าน่าสนใจ จุดเด่นจริงๆอะผมว่าอยู่ใน move นะทุกคนดูนะ สมมติว่าถ้าผมจะ dunk ผมจะ dunk ผมชอบอยู่ใน move มากเลย เออผมจะ dunk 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 สมมติว่าผมจะ dunk กันหน่อยกันหน่อย กันหน่อยเพื่อน กันหน่อย กันหน่อย เออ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 กันหน่อยกันหน่อยเฮ้ยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทุกคนดูนะถ้าผมจะ dunk เออเออฮ่า ฮ่าแล้วเราก็ dunk แง่ แง่ <laughs> เออ skill มันดีอย่างนี้ทุกคนอยู่ใน move ของเขาผมจะอธิบายอยู่ใน move ให้ง่ายๆครับ ก็คือถ้าคุณใช้อยู่ใน move ใส่ศัตรูที่หันหน้าใส่คุณเขาจะต้อง warp กลับบ้าน แล้วเขาจะขัดขืนไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโจมตีจังหวะที่เขากำลังจะ warp กลับบ้านนะครับ เราจะ stun เขาแบบนี่เห็นไหมเราจะมี stun อันนี้คืออยู่ใน move ของเขาครับ ก็คือเวลาเพื่อนใช้แล้วอีกฝ่าย warp กลับบ้านต้องตัดสินใจดีๆว่าจะให้เขา warp กลับบ้านหรือว่าจะยังไงดีนะแบบปั๊บ ถ้าใส่ข้างหลังไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าข้างหน้าโดนเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทีนึง เอามาเปิดอมตะก่อนเดี๋ยวตายปึ๊บปั๊บเห็นไหมเขาจะ warp กลับบ้านเลยครับ ซึ่งมันแบบ มันเจ้าตัวจะไม่สามารถขัดการ warp ของตัวเองได้นะครับ คนที่จะหยุดการ warp เนี่ยจะต้องเป็น ตัวละครฝ่ายตรงข้ามที่ทำ damage ใส่เท่านั้นครับ ทุกคนจะสังเกตว่าการหายตัวปกติจะมี damage hit เดียวครับ แต่ Shadow Sneak จะมี2 damage นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ Shadow Sneak ก่อน ปึ๊บ เห็นไหมทุกคนจะเห็นเลขมันขึ้นซ้อนกัน 2 อันครับ แต่หายตัวปกติ เอา ทำไมมันไปตีตัวนั้นล่ะลูก เห็นไหมจะมี damage เดียวครับ ก็ตามนั้นนะสำหรับ passive หายตัวกับ Shadow Sneak ที่แบบมี buff damage เพิ่มครับ ส่วน Confusion Ray Confusion Ray จะเป็น skill ที่บังคับให้อีกฝ่ายโจมตีเพื่อนครับ ซึ่งถ้าไม่มีเพื่อนจะตี creep ป่า แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่มันจะตีเพื่อนก่อนครับ ดูนะ โอเค รู้เรื่อง ผิดพูดเอาก่อนถ้าผมจะอ่ะมาสิผมจ่ายปั๊บมันจะไปตี เห็นไหมมันจะไปตีตัวอื่นแทนครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอยู่มันจะตีเพื่อนนะครับมันจะมีลำดับความสำคัญก็คือ โปเกมอนทีมเดียวกันก่อนแล้วค่อยเป็นโปเกมอนป่าครับ ประมาณนั้นครับสำหรับ Confusion Ray ไม่มีอะไรมากครับข้อดีของปิกซี่ข้อแรกทุกคนสังเกตไหม เลเวล2มี2ท่าครับ เขาสามารถขึ้นเลเวล2ได้เขาสามารถขึ้นท่า2ได้ตั้งแต่เลเวล2ครับอันนี้คือข้อดีของปิกซี่นะ skill แรกก็แค่ heal ครับไม่มีอะไร skill 2ก็มี slow แล้วก็ทำ damage ครับก็ถือว่าโอเคนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็มาครั้งพัฒนาร่างเดี๋ยวเราจะเป็น skill Moonlight ก่อนแล้วก็เป็น skill Gravity ครับ Moonlight คือ skill heal วิ่งเร็วจบ heal หมู่วิ่งเร็วแค่นั้นเลยครับนี่คือ Moonlight skill อธิบายง่ายมากส่วน Gravity เวลาใช้ Gravity อ่ะมันจะมี slow แล้วหลังจากนั้นมันจะโจมตีเป็น boost attack แบบกระทืบกระทืบกระทืบโคตรแรงครับ600ให้ตายเถอะ โอ้ได้เลยที่พงษ์เดี๋ยวผมรอผม test เสร็จก่อนนะ มาต่อที่อยู่ใน move ของเขาครับอยู่ใน move ของเขาอย่างที่ผมบอกมีหลายท่ามากเริ่มจากท่าแรกก่อนที่เราจะสุ่ม Hydro Pump ครับก็ดันออกไป stun ธรรมดาให้ทุกคนคิดถึงคาเมก skill พ่นน้ำคาเมกอันนี้โซล่า Hyper Beam อันนี้คือไคริวครับ damage ทำ damage ตาม max HP ด้วยท่าต่อไปเป็นไฟครับของ Fire Arrow มันจะมีอีกท่าหนึ่งคือบล็อกครับบล็อกของคาบิกอนครับ ถ้าอยู่ในรับหาอีกนานนะผมบอกเลย นี่ท่ารับเอ้ยมาว่ะเป็นไงเมื่อกี้อยู่ไหนนะทุกคนเมื่อกี้ท่าอยู่ไหนนะดูทันไหมเมื่อกี้อยู่ในนะครับให้เกียรติน้องด้วยเมื่อกี้อยู่ในนะ <laughs> ออกยากมากครับท่าเมื่อกี้ออกยากมากสรุปครับอยู่ในของตัว <laughs> น่ารักว่ะ อยู่ในของปิกซี่ครับมี Close Combat ที่เป็นชกรัว Hydro Pump พ่นน้ำ Hydro Pump พ่นน้ำ Hyper Beam พ่นไฟ Close Combat Combat แล้วไฟคือ skill บิน Fire Arrow แล้วก็บล็อกของคาบิกอนแล้วก็ท่ารับเมื่อกี้ครับ ซึ่งไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะมันได้ยากมาก Oh no! เฮ้ย มีท่านี้ด้วยเหรอไอ explosion นี่หว่าเฮ้ยผมเพิ่งเคยได้เฮ้ยผมได้ไม่ครบเหรอเฮ้ยโอ้ยผมมา test ก่อนหน้านี้ผมสุ่มเป็น100 ครั้งเลยผมไม่ได้ท่าเมื่อกี้เลย นี่มันก็จะแบบ อย่างนี้ครับซึ่งมันดีตรงที่แบบ เห็นไหมมันใช้ได้หลายตัวครับมันใช้ได้หลายตัวซึ่งดีมาก เดี๋ยวเราจะลองดูดเลือดแบบหลายๆตัวดูครับเดี๋ยวจะลองดูนะว่าถ้าดูดสัก5ตัว4ตัวเอาแค่พึ่ง4ตัวพอละ เลือดลดเยอะกว่านี้เนี่ยนี่ โอเคเดี๋ยวจะลองดูดเลือดดูครับเวล6นะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองตัวเดียวดูครับเอาเป็นตัวเดี๋ยวพึ่งโอเค850 โอ้ my god ดูเลือดตัวเดียว850เท่ากันทุกตัวไหมเดี๋ยวผมไปลองกับกุ้งก่อน เฮ้ยเท่ากันทุกตัวแปลว่าน่าจะแรงตาม special attack ครับโอเคเดี๋ยวรอน้องออกมา เห็นไหมเขาจะติด provoke ครับซึ่งติดอยู่ประมาณเป็นวิเลยนะ เห็นไหม ซึ่งไอ้ skill provoke เนี่ยสถานะเนี่ยมันจะเป็นการบังคับอีกฝ่าย auto attack ครับมาถึงน้องโซโลอาร์ครับโซโลอาร์เนี่ยแปลงร่างอย่างอันเนี้ยใน map เนี่ยมันจะ มีตัวนี้อยู่แค่ตัวเดียวที่เป็นโปเกมอนนะครับซึ่งมันก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้ แบบ อาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูไงมันเป็นโปเกมอนที่เป็นฝ่ายกลางเราเลยแบบเลือกตัวนี้ได้อะไรเงี้ย skill Slash ไม่มีอะไรครับแค่ตีธรรมดาเดี๋ยวเราจับเลเวลกัน Fury Swag นี่2ทีก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มเกมในการเคลียร์ creep ได้ดีครับ skill ใช้ได้ มาต่อที่ Night Slash ก่อนละกัน Night Slash เนี่ยเป็น skill ที่ใช้ง่ายนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะนิดนึง อ่ะ Shadow Cloud เอาผมให้ Shadow Cloud ก่อน Shadow Cloud ไม่มีอะไรครับถ้าใช้โดนตรงที่มันมีออร่าไอตรงที่มันเด่นอ่ะก็จะเป็นท่างัดครับถ้าไม่โดนก็จะไม่งัดแค่นั้นเองครับหลักการมัน basic มากเห็นไหม เห็นไหมงัดกับไม่งัด damage เท่ากันครับทีนี้ Night Slash ทุกคนดู Night Slash นะ Night Slash ปั๊บ ตีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ป๊าบไงงงไหมอันดับแรกคือกดปั๊บแล้วพุ่งตีพุ่งตีพุ่งตี หลักการของการใช้ Night Slash ต้องทำแบบนี้ถ้าคุณพลาดตั้งแต่ครั้งแรกจบเลยครับทุกคนดู combo ของมันจะประมาณนี้ดูนะงัดปั๊บปั๊บพุ่งตีพุ่งตีพุ่งตีแล้วก็นะเราสามารถใช้ Shadow Cloud กลางอากาศโดยที่ไม่มี cooldown เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้เพื่อเป็นการยืดระยะตอนที่มันลงมาดาบสุดท้ายครับ มาดู Unite Move ของเขาครับ Unite Move เข้าใจง่ายที่สุดในบรรดาทุกท่าไม่มีท่าไหนเข้าใจง่ายกว่า Unite Move แล้วครับทุกคนดูนะ จบ ระเบิดพลังจบอ้าวไม่เดี๋ยวไม่เห็น อ่ะงัด จบแค่นั้นแหละครับ <laughs> ง่ายไหม <laughs> ไม่มีอะไรเลยก็คือระเบิดพลังแล้วก็โดนขัดไม่ได้แค่นั้นเองอู้เจ็บเจ็บ พุ่งตีพุ่งตีพุ่งตี อย่างแรงครับผมอย่างแรงครับนะโซโลอาร์คอ่ะเดี๋ยวเรา rush ไปเลยครับขึ้นเวล7เลย เป็นFiend Attack กับ Cut Cut ไม่มีอะไรครับ Cut ก็คือ cut ดูดเลือด พุ่งฟันดูดเลือด เข้าใจง่ายไหมพุ่งฟันดูดเลือด แค่นั้นครับ This is a cut จบเลย จบเลยแค่นั้นครับส่วน Fiend Attack ทุกคนดูนะ ทุกคนดูให้ดีพุ่งผ่านศัตรูถ้าโดนอ่ะเดี๋ยวผม test กับโปเกมอนธรรมดาแบบอ่ะถ้าโดนนะครับจะมี mark เห็นไหมจะมี mark อยู่ครับ พุ่งปั๊บแล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันจะพุ่งกลับมาที่เดิมแล้วมันจะทิ้ง mark ไว้ที่แรกครับแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ นี่อันนี้คือ skill Fiend Attack ของตัวโซโลอาร์ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ถ้าพุ่งพลาดคือจบเลยครับ ถ้าพุ่งพลาดคือจบเลย1 2 3 4แล้วครั้งสุดท้ายจะเป็นการเล็งครับแล้วก็เล็งเอา แค่นี้ครับตัวสำหรับปีนแท็กแค่นี้เลยแค่นี้เลยดูเลือดดูเลือดก่อนเคสดูเลือดก่อน ดูเลือดเป้าเดียว 1,000 โอเคดูเลือดเป้าเดียว 1,000 เดี๋ยวผมจะลองดูเลือดหลายเป้าดู ก็ 1,000 โอเค skill มันดูดเลือดแค่ 1,000 ไม่ว่าจะกี่เป้าครับโอเคตามนั้นสำหรับ โซโลอาร์คเท่านี้ครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ